สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมที่ดินสวยๆกันอีกแปลงของจังหวัดนครนายกนะคะ ส่วนนี้เป็นวิวของด้านหลังบ้านนะคะ จะอยู่อาศัยก็เหมาะ หรือว่าจะทำเป็นจุดเช็คอินก็ได้นะคะ วิวเขาหลังบ้านสวยงามมากๆค่ะ ถนนหน้าบ้านเป็นถนนลาดยางอย่างดีเลยนะคะ ภูมิทัศน์ของถนนหนทางสวยงามนะคะ
Met in Miami, but it was hot from summer rain, sweat dripping off me. Before I even knew his name, la la la. It felt like ooh la la la, yeah.
ตรงนี้เป็นห้องเก็บของนะคะ ศาลานี่ก็แถมด้วยใช่ไหมคะ ศาลาพร้อมเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบ้านกันนะคะ ตรงนี้เป็นทางเข้ามานะคะ จากถนนเมนด้านหน้า แล้วก็สระน้ำด้านข้างนะคะ ก็อยู่ในเขตของที่ดินครึ่งหนึ่งนะคะ ปรับภูมิทัศน์มีสระน้ำสวยงามมากๆ ฝั่งนู้นเป็นบ้านเพื่อนบ้านนะคะ ใช้พื้นที่บ่อร่วมกันครึ่งหนึ่งค่ะ ทำให้บ้านของเราดูสวยงาม ส่วนนี้เป็นตัวบ้านนะคะ บ้านพร้อมอยู่อาศัยเลยนะคะ ปรับแต่งทางเดินจัดสวนไว้นะคะ สวยงามนะคะ ท่านที่อยากได้บ้านสวนนะคะ มีบ้านพร้อม มีสวนพร้อม ผลไม้ก็พร้อมเก็บเกี่ยวทุกอย่างเลยนะคะ สามารถเข้ามาอยู่ได้ด้วยความสะดวกเลยนะคะ เข้ามาหิ้วกระเป๋ามาอยู่ได้เลย
It felt like ooh la la la, yeah.
มีเพื่อนบ้านไม่หนาแน่นไม่น่ากลัว
เพื่อนบ้านน่ารักด้วย บ้านกี่ห้องนอนคะ
หนึ่งห้องนอนครับ บ้านเล็กๆสไตล์
นี่ก็เป็นสวนข้างบ้าน
มีต้นสาเก
อ๋อ มีสาเกด้วย ใหญ่โตมากๆ แปลงนี้ ลุงแนะนำเลยนะคะ ต้องรีบหน่อยนะคะ เพิ่งประกาศขายไม่นานนี้เองนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ต้องรีบมาชมนะคะ เพราะมีคนหาบ้านสวนบรรยากาศดีๆ และมีต้นไม้เยอะขนาดนี้นะคะ ติดต่อมาชมกับลุงด่วนเลยนะคะ